อ่า เดี๋ยวลองเอาใหม่ดีกว่าเนอะ น่าจะมีเสียงแล้ว แก้ใหม่ละ ก็ต่อจากประเด็นเมื่อคืนแล้วกัน เรื่องแคท แคทไลติกนะ ที่จะถามว่ามันทำหน้าที่อะไร ก็เดี๋ยวจะวาดรูปง่ายๆแล้วกัน นี่ อ่ะ เริ่มไล่ตั้งแต่จากกระบอกสูบแล้วกัน จะได้แบบตั้งแต่ต้นเลย อ่า อันนี้คือกระบอกสูบ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้คือลูกสูบ อ่ะ อ่ะ ลูกสูบ อ่ะ สมมุติว่ามันคือลูกสูบแล้วกัน อันนี้เป็นก้านสูบ อ่ะ อันนี้คือเพลาข้อเหวี่ยง อ่ะ คือหัวลูกสูบเนี่ย ถ้าเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในนะ มันจะมีวาล์ว ปึ๊บ อ่ะ อ่ะ วาล์วอยู่ในนี้ อ่ะ วาล์ว วาล์ว วาล์วตรงนี้นะ อ่ะ สมมุติให้สีแดง สีน้ำเงิน เป็นวาล์วไอเสีย เปลี่ยนดีกว่า สัญลักษณ์มันไม่ได้ แบบแบบ โอ้ย เราจะลบ ไอ ดี ทำไม เอาใหม่ อ่ะ สีแดงใช้แทนวาล์วไอเสีย อันนี้คือท่อ อ่ะ ท่อต่อจากวาล์ว อ่ะ วาล์วนี้ วาล์ว ถามว่าวาล์วมีหน้าที่ทำอะไร วาล์วมีหน้าที่ปิดเปิดเพื่อให้อากาศไหลออกได้ อากาศก็คือมีทั้งไอดีและไอเสีย อ่ะ อันนี้ท่อของวาล์วไอดี อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ วาล์วไว้อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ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  อ่ะ อ่ะ เริ่มเลยแล้วกัน เนี่ย เมื่อแบบลูกสูบมันอัดไอเสียออกปุ๊บ อ่ะ สมมุติไอเสียออก วาล์วไอเสียเปิดปุ๊บ ตรงนี้นะ แล้วลูกสูบดันหัวขึ้น มันก็จะขับดันไอเสียออกมาตามท่อ อันนี้คือท่อ อันนี้คือท่อไอเสีย หนึ่งสูบจะมีหนึ่งท่อ อันนี้ยกสมมุติว่าเป็นรถมอไซค์แล้วกัน ถ้าเป็นรถยนต์มันก็จะมีสี่สูบ มันก็จะมีแบบเนี้ย แบบ แบบเนี้ย สี่ชุด อ่ะ แต่พูดเป็นมอไซค์แล้วกันจะได้เข้าใจง่ายกว่า อ่ะ พอออกจากไอเสียปุ๊บ อ่ะ ถ้าเป็นมอไซค์เนี่ย ไอตัวท่อเนี่ยก็คือคอท่อแหละ อ่ะ เอาว่า อ่ะ สมมุติ อ่ะ สมมุตินี่คือคอท่อแล้วกัน นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะแล้วก็จะเป็นท่อเลย อ่ะแล้วก็เป็นปลายท่อนี่ควันไอเสียออกไอเสียออกตรงนี้ อ่ะอันนี้คือมอเตอร์ไซค์ไม่มีแคทนะ แต่ถ้าสมมุติเป็นรถยนต์ ที่มีแคทไลติก ที่มีแคทไลติก อืม ก็ไอเสียวิ่งมาตรงนี้ปึ๊บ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  คือต้องยอมรับว่าไอเสียออกจากห้องเผาไหม้ตรงนี้นะ ออกจากห้องเผาไหม้ตรงนี้ปุ๊บ อ่ะมันเป็นคาร์บอนมอนไดออกไซด์ มันมีสารโลหะหนักอยู่แล้ว คือวิศวกรเนี่ยเขาจะออกแบบว่าเอ้ยจะทำยังไงไม่ให้อีสารโลหะหนักเนี่ยมันออกไปสู่อากาศข้างนอก คือโลหะหนักเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะเป็น ควันดำๆเทาๆแบบ เห็นเคยเห็นพวกไอ้รถแต่งซิ่งใส่กล่องปะที่แบบควันท่วมๆ ขี่ไปแล้วแม่งควันดำยังกองอยู่ตรงนั้นอ่ะอันนั้นเขาเป็นสารโลหะหนัก เป็นคาร์บอนไดออกมอนไดออกไซด์คืออันตรายมากเขาก็เลย คิดค้นว่าเออกูจะทำยังไงดีไม่ให้อีแบบจะมีควันดำก็เลยมีแคทไลติก แคทไลติกก็ลักษณะจะเป็นท่อ ยาวๆนิดไม่ยาวมากเว้ย อ่ะประมาณนี้ นี่นี่นี่ ข้างในก็จะเป็นสารต่างๆอย่างเช่นหลักๆแล้วจะเป็นทองคำขาว เพราะทองคำขาวเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการจับตัวคาร์บอนไดออกไซด์ที่ คล้ายๆว่าคล้ายๆกรองอ่ะกรองไอเสียแหละตัวเนี้ยนะ พอไอเสียผ่านลมไอเสียผ่านไปเนี่ยมันก็จะ กองรวมกันอยู่ตรงเนี้ย กองไอเสียน่ะก็กองรวมตรงนี้ปึ๊บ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  อ่ะ พอมันกองเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะต่อท่ออ่ะ อ่ะเดี๋ยวมันยาวพอได้ อ่ะมันก็จะต่อท่อไปอีก ปึ๊บตรงนี้ก็จะเป็นข้อต่อ ต่อไปอีกทีนี้มันกองเสร็จแล้วอ่ะก็มีแต่อากาศไอเสียไหลมาเป็นแก๊สไอเสีย พอไอเสียผ่านมาตรงนี้ปุ๊บอ่ะมันเกิดปัญหาเสียงดัง เขาจึงคิดค้น หม้อพักอากาศ หม้อพักอากาศมีหน้าที่คืออะไรคือ ลด การเกิดเสียงและสั่นสะเทือน คือถามว่าไม่มีหม้อพักได้ไหมได้ วัยรุ่นชอบด้วยซ้ำเพราะคือ ถ้าไม่มีหม้อกรองเนี่ยมันก็จะเป็นท่อแบบโอ้โหโคตรดังโคตรลั่นแบบท่อแซดที่ <laughs> วัยรุ่นเขาใช้เป็นคำศัพท์ประจำตัวแล้วนะ ว่าเออท่อแซดคือทีนี้เนี่ย รถมันมีเสียงดังอะถ้าไม่มีไม่มีท่อพักนะ วิศวกรเขาก็เลยออกแบบแล้วติดตั้งมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอ่ะตรงนี้เปิดอ่ะอากาศไหลผ่านตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นท่อบังคับข้างใน ปึ๊บ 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 แล้วก็จะออกตรงนี้ ท่อปลายท่ออ่า ก็คืออากาศมันจะไหล ไม่ใช่อากาศสิแก๊สไอเสีย มันก็จะไหล ตามท่อที่มันบังคับ ให้ไหลขดไปขดมา เพื่ออะไรเพื่อลดเสียงมันจะเป็นท่อวนไปวนมาประมาณสองชั้นมั้ง มันคือน่าจะเป็นหลักการของฟิสิกส์อย่างหนึ่งด้วยแหละ แล้วก็หลักการการไหลของอากาศที่ มันจะต้องถ้าไอเสียมันวิ่งเป็นเส้นตรงไปเงี้ย เป็นท่ออ่ะ เป็นท่ออ่ะ แล้วมันไหลตรงอ่ะ มันก็จะเสียงดังใช่ปะเพราะเสียงมันวิ่งเป็นเส้นตรง เขาเลยต้องทำให้มันแบบ วิ่งไป วิ่งมา วิ่งไปวิ่งมา แล้วค่อยออกไปที่ปลายท่ออีกที คือทำให้มันวิ่งวนอ่ะ เออ มันก็จะไม่มีเสียง อ่ะ อันนี้ก็คือ อ่ะ สมมตินี่คือปลายท่อแล้ว ออกจากหม้อพักปุ๊บ ก็ออกปลายท่อเลย หรือบางรุ่น บางรุ่นนะ แม่งมีหม้อพักสอง สองท่อ ไอ้สองชุดอะ ตรงนี้เป็นหม้อพักอีก แล้วก็ค่อยออกปลายท่อ อันนี้คือเป็นอะไรที่โคตรเงียบมาก อันนี้คือข้อดีของมันนะ ของหม้อพัก แต่บางคนก็บอกว่า เอ้ย มันคือข้อเสียว่ะ มันทำให้รถแม่ง เกิดแก๊สไอเสียอั้น บอกว่ามันจะวิ่งวนอะไรหลายรอบ บางคนเขาก็จะมี ของหม้อพักแต่ง หม้อพักแต่ง ก็คือเข้าปุ๊บอากาศมันก็จะไหลวนไม่กี่รอบแล้วออกเลย อ่ะ ประมาณนั้น แต่แคทไลติกเนี่ย จริงๆมันก็มีข้อดีและทั้งข้อเสียนะ ข้อดีของมันก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ คือมันกรองแก๊สไอเสียไม่ให้แบบว่า เออ มีสารตะกั่วหนักไม่ทำให้ควันดำ แต่ข้อเสียของมันก็คือเมื่อเราใช้เวลานานเข้า ใช้รถสักห้าปีหกปีขึ้นไปเนี่ย อย่างที่บอกอะว่ามันจะเป็นตะกอนดักจับตะกอนคาร์บอนมอนไดออกไซด์ใช่ปะ ดังนั้นข้อเสียก็คือมันจะตันเว้ย มันจะตันไปด้วยเศษคราบเขม่าคราบ น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยที่มันเกาะเป็นก้อนอะ พอ มันตันแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่าอากาศไอเสียเนี่ยแก๊สไอเสียเนี่ยมันไหลไม่ดี เหมือนเราเอาเหมือนเนมแบบ รถรถท่อมีท่อออกจากปลายปลายท่อมอไซค์อะ ลมมีลมออกแล้วเอารองเท้าไปอัดอะ ลมมันก็อั้นใช่ปะเครื่องมันก็ดับถ้าเราอัดนานๆไป นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็แบบถ้ามันตันเยอะรถแม่งจะเกิดอาการวิ่งไม่ออกเพราะว่าแก๊สไอเสียแม่งมันอั้นเกิน ไอเสียอั้นเกินไม่ดีนะ บางคนเขาก็เลย แก้ยังไงรู้ไหม เป็นการแก้ที่จบที่สุด คือแม่งตัดออกไปเลยเว้ย ตัดแคทไลติกออก แล้วเดินท่อใหม่ คือยิงตรงนั่นแหละ ถึงได้มีคำศัพท์ว่าท่อแทนแคท ติดท่อแทนแคท อะไรอย่างเงี้ย อากาศแม่งก็ไม่มี ไม่ต้องกรองอะไรหรอก ก็ไหลผ่านแม่งไปเข้าหม้อพัก บางคนแม่งไม่ติดหม้อพักอีก แม่งเดี๋ยวเสียงมันไม่เร้าใจสาวไม่มอง อ่ะต่อตรงไปเลย เอาหม้อพักออกให้หมด อ่ะต่อตรงไป นี่อ่ะลั่นสาวกรี๊ด จริงๆมันก็ ถามว่ามันดีไหมรถท่อโล่งไปแนะนำว่าไม่ดี ไม่ดี ไอเสีย ไอเสียไหลดีออก ไอดีจะไหลดีตาม แต่ว่าถ้ามันไหลเยอะเกินไปเนี่ย มันทำให้พวกลูกหลวมแหวนสึกง่าย ไม่แนะนำควรจะมีหม้อพักสักหนึ่งชุด เป็นหม้อพักแต่งก็ได้ ประมาณนั้น โอเค